บางนา ได้อาราธนาศีลลำดับต่อไป
ปูชยามะ อิมินาสกาเลนะภวโตสาวกสังโฆ สังฆัง ตติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงรัก
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต วาทา เวระมะณี
ชุดที่สองครับ กลุ่มแม่สอดท่าสายรั่ว 4
สมิจตุ สัพเพปุเรนตุปิระโสยะถา
ปิติโย วิวา
นิ ภวันตุเต วิจโยโห หิจยาสุจยมังคะเล ภลาจิตปาลังภลาสวะปานาสนากินังมโน ธัมม
ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิ
ยาโหนติ คุณุตรา นุกาสกา ภาคุณ ดุล ที่จะเกิด ใน วิถี สุสานังกการสภาพร ดานุยน
รักษาชื่อเสียง ของคณะครู และบำเพ็ญตน ให้เป็นประโยชน์ต่อสังคม
รองนายกเทศมนตรีนครแม่สอดได้อ่านสารประธานกรรมการคุรุสภา
มีความมุ่งมั่นที่จะสร้างศรัทธา ความเชื่อมั่น และยกระดับวิชาชีพทางการศึกษา ให้ไปสู่ความเป็นวิชาชีพชั้นเลิศอย่างแท้จริง
ใจประจำปี 2557 ค่ะ คุณครูพิกุลอ่อนทุวงศ์ค่ะ ลำดับต่อไปคุณครูปวีนาจุฑาเศรษฐ์ค่ะ ราชอุปนันท์ค่ะ ค่ะลำดับต่อไปนะคะ รางวัลสุดยอดครูผู้รางวัลโล่เชิดชูเกียรติบุคคลต้นแบบ ด้านการขับเคลื่อนงานโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับเพชรครั้งที่ 6 ปีการศึกษา 2556 ค่ะสมาคมผู้ปกครองและครู ผู้อำนวยการโรงเรียนดีเด่นประจำปี 2555 ด้วยค่ะ พัฒนาธรรมจักรค่ะ ลำดับต่อไปรางวัลโล่เกียรติยศ เป็นโรงเรียนต้นแบบโครงการนักเรียนไทยสุขภาพดีรุ่นที่ 2 ปี ที่ประทับใจ เปิดบ้านอาเซียน 10 ประเทศ ประจำปี 2500 ลำดับต่อไปรางวัลผลงาน 1 โรงเรียน 1 นวัตกรรม ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประจำปี 2550 ดี ระดับเขตพื้นที่การศึกษาหน่วยงานต้นสังกัด ประจำปี 2556 นะคะ คุณครูปริญญากรไมตรีค่ะ 2556 โรงเรียนบ้านแม่กืดหลวงค่ะ รางวัลผู้ทำคุณประโยชน์ทางด้านการศึกษาระดับจังหวัด ประจำพิมลวงเคลือบค่ะ รางวัลเกียรติยศการศึกษาประเภทผู้บริหารสถานศึกษา รางวัลเกียรติยศทางการศึกษาประเภทผู้ประชาธิปไตยตัวอย่างประจำปี 2556 ค่ะ โรงเรียนแม่ปะ
เลยเตี้ยไปถนัดใจเลยอ่ะ
รางวัลโรงเรียนอยน
เยอะ
ผู้รับผิดชอบ
จะรับไหม
รางวัลการประกวดบูธประเทศที่ประทับใจ เปิดบ้าน
ใกล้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 โอเค
รางวัลการประกวดวิธีปฏิบัติที่เป็นประกวดร้านค้าที่ประทับใจ ตลาดนัดพอเพียงสู่อาเซียน รางวัลการประกวดรางวัลเชิดชูเกียรติประเภทผู้บริหารสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาลวัดมณีไพรสน คุณครูณัฐกรเงียบสดับ คุณครูมิตร ชื่นศิลป์ค่ะ
ในบ้านเนาะ
โรงเรียนเทศบาลวัดดอนแก้ว
น้อยมาวันเดียว
โรงเรียนเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี คุณครูณภัสตาปีเครือค่ะ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กดีเด่นนะคะ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กมัสยิด โล่ผู้บริหารดีเด่นนะคะ ผู้บริหาร ลำดับต่อไปนะคะ โล่จากสหกรณ์ออมทรัพย์ครูตาก โล่ครูที่ประพฤติดีเป็นตัวอย่างที่
สาธยาย
และยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ปีนี้ ไม่พลาดโอกาสที่จะได้มาร่วมงานวันครู ซึ่งปีที่ผ่านมานั้น ผมต้องกราบขอโทษ